สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังใช้งานเนาะ อ่า โช๊ค YSS นะครับ รุ่น Pro Plus นะทุกคน นี่เลยนะครับ รุ่น Pro Plus นะทุกคนนะ YSS นะครับ นี่เลย ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยเนาะ ใช้งานมาแล้วเรียบร้อย มีค่าฟุ้งค่าฝุ่นค่าอะไรเกาะแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้จะมีอยู่สองสีเนาะ รุ่น Pro Plus เนี่ยจะมีสีแดงกับสีดำ ผมเลือกสีดำนะ ผมอยากให้มันกลมกลืนโทนดำอยู่แถวอยู่แถวนี้นะทุกคน โอเค มาบอกความรู้สึกหลังใช้งานมาดีกว่า ประมาณเพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณเกือบเดือนประมาณสาม สามอาทิตย์นะทุกคน ใช้งานมา อ่า ก็จริงก็ใช้งานมันหนักเหมือนกันนะ <laughs> วิ่งมาหลาย วิ่งมาหลายร้อยโลละนะครับทุกคน อ่า ความรู้สึกแรกหลังจากการเปลี่ยนไปเนาะ แน่นอน มัน firm มัน firm มันแน่นกว่าโช้คเดิมนะทุกคน อ่า มัน firm มันแน่นยังไงเนาะกว่ากว่าโช้คเดิมหนึ่งเลย ถ้าเป็นโช้คเดิมเนี่ย เวลาเจอลม เจอพวกรอยต่อถนน เจอพวกไอ้เส้น เส้นปะถนนอะเส้นขาวๆเหลืองๆอะอ่า เวลาเราเหยียบขอบมันอะมันจะ มันจะ สะบัดดึกๆๆอ่ารถ รถ รถจะมีการเรียกว่าจะมีการสะบัดเฉยๆหน่อย แต่พอใส่โช้คเนี่ยไปอ่ะ ผมรู้สึกได้ว่าอาการพวกเนี้ยมันลดลง มันมีนะ มันมีอยู่ แต่มันลดลง มันเบาลงนะทุกคน แล้วเวลาพวกเจอ เรียกว่าเจอพวกถนนที่แบบเป็นถนนแบบขรุขระเนาะ ขรุขระไม่เรียบอะไรประมาณเนี้ย อ่า มันก็ เอ้ย เก็บอาการดี มีความแบบว่าแน่นๆ ไม่ดีดเท่าโช้คเดิม อ่า ใช่ ประมาณนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างแล้วก็เจอพวกลูกระนาดอะไรเงี้ย ลูกระนาดที่เป็นคลื่น ที่เป็นลูกหลังเตาเนี่ย บอกเลยนะ โอ้โห แน่นมาก แน่นนะว่าถ้าเป็นโช้คเดิมเนี่ย พอมันลงใช่ไหม พอโช้คเดิมเนี่ย นี่สมมติเป็นโช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมเนี่ยมันลงปุ๊บ มันย้วย ยึง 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 อ่า พอแบบโช้คตัวเนี้ย พอมันลงปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ มันอยู่เลยเว้ย ปุ๊บ ปุ๊บ อยู่ เฮ้ย โอเคเลย ประทับใจ ประทับใจ แล้วก็อีกอย่าง อืม แต่ความที่ ความรู้สึกที่แบบจะคล้ายๆของโช้คเดิมหน่อยก็คือ มันจะมีความกระด้างนะครับทุกคน มีความแน่นความกระด้าง เพราะว่า สปริงของมันเนี่ย ค่าเคสปริงเนี่ย มันเยอะเนาะ อ่า สปริงก็จะแข็งๆหน่อย แต่ถามว่ากระด้าง กระด้างดีดเท่าโช้คเดิมไหมบอกเลยว่าไม่เท่านะครับผมว่าดีกว่าโช้คเดิม อืมโช้คเดิมมีความกระด้างความดีดมากมากกว่า ถ้าเป็นโช้คเดิมนี่นะบอกเลยเจอหลังเตานะโอ้โหดีตึงตัก ดีตึงตังไม่พอนี่โยกยุงยุงยุงเลยนะครับทุกคนแต่เนี้ยนิ่งเลย ลงปุ๊บปุ๊บอยู่นิ่งนะครับทุกคน อ่า แต่ถ้าใครที่เป็นสายที่แบบสายชอบความนุ่มนวล แบบ ลงปุ๊บนุ่ม นวล ไม่เจ็บตูดอะทุกคนบอกเลยว่าโช้คตัวเนี้ยจะไม่ตอบโจทย์ คนพวกนั้นจะไม่ชอบอ่า เพราะโช้คตัวเนี้ยมันจะออกแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย สปอร์ตสปอร์ต racing หน่อยนะคนนะ อ่ามันเน้นกับโช้คที่แบบใช้ความเร็วนะครับทุกคนโช้คตัวนี้เวลาคุณใช้ความเร็วอะใช้กับโช้คตัวเนี้ยมันจะนิ่งมากรถจะนิ่งเลยรถจะไม่มีอาการแบบ แกว่งอาการเลยเลยนิ่งผิวเลย ด้านท้ายนะครับทุกคนโอ้ เวลาที่เราใช้ความเร็วเนาะ จะใช้ความเร็วแบบช้าๆค่อยๆไปแบบ ห้าสิบหกสิบอันนี้ก็โอเคนะมันก็นิ่งอ่านิ่งเลยแต่ถ้าคุณความเร็วในความเร็วต่ำอ่ะถ้าคุณเจอหลุมอ่ะ มันก็จะติดกระด้างนิดนึงนะ อ่าติดกระด้างนิดนึง นะทุกคน เพราะว่าโช้คตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันรับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะทุกคน รับน้ำหนักได้สูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล อ่าครับแค่ตัวผมเนี่ยผมหนักประมาณเกือบร้อยโลเก้าสิบกว่าละ สำหรับผมว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ ผมที่ผมเลือกตัวตัวนี้เพราะว่าตัวผมตัวหนักด้วยแหละเลยแบบเออเห็นสเปคแล้วมันเออก็โอเคอะรับน้ำหนักได้ร้อยเก้าสิบเออร้อยห้าสิบกิโลเนาะ พอน้ำหนักเยอะโช้คมันก็จะมีความนิ่มมากขึ้นนะทุกคนเพราะมันมีน้ำหนักกด วันนั้นผมลองเอาคนซ้อน คนซ้อนไปเนาะคนซ้อน กับผมรวมๆกันน้ำหนักก็โอ้เกินร้อยห้าสิบแล้วล่ะ น่าจะเป็นร้อยหกสิบเจ็ดสิบนั่นน่ะโหบอกเลยว่าโช้คนี่กลายเป็นโช้คนุ่มไปเลยนะครับทุกคนโช้คนุ่มไปเลยแต่มันไม่ย้วยนะมันออกแบบนุ่มๆนุ่มๆนวลๆแต่ไม่มีอาการย้วยอ่าเวลาเจอลมเจอหลุมนะทุกคน ถือว่าโอเคอะกับในราคาที่แบบว่า ไม่ถึงพันอะราคาผมได้มาจากผมได้มาจากแอปส้มเนาะใส่โค้ดลดเข้าไปเหลือ เท่าไหร่เงินเหลือห้าร้อยต้นๆเองห้าร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบ เฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะ เป็นโช้คที่แบบคุ้มราคาอยู่ แต่เรื่องคุณภาพนี่ยังไม่แน่ใจนะต้องลองใช้ไปก่อนนะว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนเนาะทุกคน โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะใครที่อยากสนใจโช้ค YSS รุ่น Pro Plus นะครับ ก็ถือว่าโอเคโช้คเป็นโช้คที่ใช้งานได้ เน้นสำหรับพวก สายซิ่ง สายบรรทุกของหนักๆอันเนี้ยโอเค แต่ได้ใครแบบว่าเน้นอยากเน้นความนุ่มนวล บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ครับ ลองไปหาโช้คตัวอื่นดูเนาะ โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะทำอะไรเดี๋ยวก็คอยติดตามด้วยนะครับ